ทำให้การแข่งขันสนุกเกอร์หลายๆรายการของสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยต้องหยุดการแข่งขันไปเป็นเวลาหลายเดือนทีเดียวนะครับเพิ่งจะได้กลับมาเริ่มแข่งขันกันสนามแรกที่หัวหินไม่นานมานี้เอง รวมทั้งรายการอื่นๆก็ต้องทยอยไล่เรียงกันมาเรียกว่าแทบจะชนอาทิตย์ต่ออาทิตย์กันเลยทีเดียวอีกรายการหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพที่ เอส วัน Signature ด้วยในขณะนี้นะครับสำหรับ Thailand Championship สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งการแข่งขันรายการนี้เราทราบกันอยู่แล้วว่ามีการจัดการแข่งขันเป็นประจำทุกปีนะครับหกแดงชิงกันระหว่าง สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่ Island Hall ศูนย์การค้าแฟชั่นไอส์แลนด์เรียนเชิญครับคุณสุนทรวสุครับชี้พันหมีเงินและแน่นอนที่สุดครับคิวทองของไทยครับอุปนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยคุณศักดารัตนสุบรรณเรียนเชิญครับคุณประพันธ์ขึ้นมาทำหน้าที่แทนนะครับก็ต้องขอเรียนให้ทราบไว้เพราะว่ากีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยคุณสุนทรจารุมนต์ได้กรุณาเปิดงานแถลงข่าวใน
การจัดที่ล่าช้าแต่เป็นการจัดผมดูว่าเป็นได้มาตรฐานแล้วก็มีความหรูหรานะครับแล้วก็เทคโนโลยีสูงมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางประธาน Eminent Air นะครับคุณณรงค์ศักดิ์สุนทรวสุนะเป็นคุณพ่อของทางคุณวสุท่านนะครับที่วันนี้สละเวลามาทำข่าวการสื่อมวลชนด้วยเรื่องการจัดแข่งขันในตอนนี้นี่เนี่ยมีการจัดจัดแข่งขัน Thailand Ranking ประเทศไทยครั้งที่สี่ที่เอให้ทางนักกีฬาและสื่อมวลชนให้ทราบด้วยว่าแข่ง Ranking ครั้งที่ห้าจะมีการจัดที่ราชปีหนึ่งนะครับก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะครับถ้าฝากให้ทางนักกีฬาเยาวชนที่เก็บตัวรุ่นใหม่ที่มีพรสวรรค์จะต้องมีสองสามคนนี้เนี่ยที่ที่จะสามารถที่กีฬาด้วยว่าทางโค้ชนะเรามีโค้ชอยู่สองคนที่สอนอยู่คือยอดแท็กแม่ด้วยนะครับว่าความประพฤติด้วยเพราะว่าเราก็ต้องควบคุมระเบียบเพื่อให้ทางผู้ปกครองหรือพ่อแม่ของเด็กสำหรับทางนักกีฬารุ่นใหม่ด้วยนะครับอย่างน้อยสุดเนี่ยต้องรู้เกี่ยวกับภาษาขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับต้องขอขอบพระคุณท่านนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดนะครับ คุณสุนทรจา
เรียนท่านนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย คณะกรรมการสมาคมผู้สนับสนุนรายการ สื่อมวลชนนะครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในนามของบริษัท Eminent Air ประเทศไทยจำกัด ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เป็นผู้สนับสนุนหลักการแข่งขันสนุกเกอร์ Eminent Air หก แดงชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในต่อเนื่องนะครับ ทั้งในรายการ Six Red ในปีก่อน และที่จะจัดขึ้นในปีนี้ ถือว่าเป็นการสนับสนุนต่อเนื่องกันกันมา นับเป็นปีที่สองนี้ด้วยนะครับ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ในน้ำหนุนขึ้นสูง อาจจะทำให้การแถลงข่าวมีความล่าช้าไปบ้าง แต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาในที่นี้ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็
สมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยครับ คุณสุนทรจารุมนต์ครับ ท่านวสุพลสุนทรวสุครับ Chief Innovation Officer ครับ บริษัท Eminent Air ประเทศไทยจำกัดนะฮะ แล้วก็เรียนท่านวิรพลสวรรค์พิทักษ์ครับ และคุณศักดารัตนสุบรรณครับ รวมทั้งสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและเพื่อนสื่อมวลชนทุกท่านครับ สยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนก็ร่วมกับสมาคมกีฬาบิลเลียดมาหลายสิบปีครับ ก็ทำงานร่วมกันมาตลอด จับมือเดินร่วมกันมาตลอด รวมทั้งการแข่งขันสนุกเกอร์หกแดงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับ ก็มีการแข่งขันกันมากว่าสิบปี แล้วสยาม
ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ การแข่งขันนั้นจะมีตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปโดยจะเริ่มตั้งแต่เช้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ ซึ่งในรอบ สิบเอ็ด นาฬิกาจะไม่มีการถ่ายทอดสด แต่จะมีการถ่ายสดถ่ายทอดสดตั้งแต่รอบ สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ ต่อเนื่องไปนะครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบ
ท่านกรรมการผู้ร่วมแถลงข่าวทุกท่านนะครับ คณะกรรมการของสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย และน้องๆสื่อมวลชนทุกท่าน สำหรับกฎกติกาของการแข่งขันสนุกเกอร์หกแดง น่าเป็นห่วงนิดเดียวตรงที่ในปีนี้มีเด็กใหม่เนี่ยเข้ามาหลายคนเลยนะครับ มีเข้ามาทั้งพ่อทั้งลูกก็มีนะครับ คือสมชายกาวสำราญกับพรปิยะกาวสำราญนะครับดนัยมะนานวลหรือว่าโฟกัสไฮคลาสนะครับ ครับในการจัดแข่งขันของเรานะครับ เราก็ได้เลื่อนจากประมาณสักกลางปีเลื่อนมาอยู่ปลายปีนี้ แต่เราก็ต้องจัดทุกปีอยู่แล้ว และรายการแข่งขันของสมาคมทุกรายการ ของเอ่อสมาคมเราจะจัดให้ครบหมดทุกรายการนะครับ ส่วนการเข้าชมของการหกแดงชิงแชมป์ประเทศไทยนี้ ก็ทางเอ่อสบคและทางการกีฬาเขาก็เปิดให้มีคนดูได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ต้องขอบคุณทางสบคด้วยที่ให้โอกาสทางสมาคมสนุกเกอร์ สมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยได้จัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะไรนะ ครับ การติดตามถ่ายทอดสดนะครับ ทางเราจะมีการถ่ายทาง True Vision และก็ True for You นะครับ ทีวีเสรี รวมทั้ง Facebook ของสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย และ Facebook อื่นๆที่เราแชร์ไปด้วย ก็ขอให้ทางผู้ชมทางบ้านคอยติดตาม เราจะมีตลอดทุกคู่
พอแล้วครับ
นะครับ
ท่านนายกจะสัมภาษณ์อยู่ได้ไหมครับ
ไฮไลท์ของรายการนี้ผมถือว่าจะเป็นรายการที่คนติดตามเยอะมากนะครับ และที่สำคัญที่สุดนี้เนี่ยการแข่งก่อนที่การถ่ายทอดคู่ชิงชนะเลิศนะครับ เราจะมีดารา มาชิงดำกันนะครับ อย่างเช่นปีที่แล้วนี่เนี่ยก็มีเขาทรายกาแล็กซี่ เล่นกับทางปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับ ก็ฉายาเขาทรายกาแล็กซี่ก็ซ้ายทะลวงไส้ แล้วปิยพงษ์ผิวอ่อนก็ นักฆ่าหน้าหยกหรือไงเนี่ยฮะเพชรฆาตหน้าหยกนะครับ แล้วก็ในปีนี้นี่นี่เนี่ยเราก็ยังมี ที่ที่ดูตัวดูดูไว้นะฮะที่จะมาชิงดำนี้เนี่ยตอนนี้เรามีอยู่สามคน แต่เราก็จะคัดว่าคนไหนที่สะดวกหรือว่างนะครับ คนแรกก็คือ แมทธิวดีนที่เป็นสามีของลีเดียนะครับ คนที่สองก็คือหมอแลบปันธงนะครับ แล้วก็คนที่สามก็คืออ่ำอมรินทร์นะครับ เพราะว่ามีคุยกับทางอ่ำแล้วอ่ำนี่เขาเก่งทั้งกอล์ฟเก่งทั้งสนุกด้วย เขาก็สนใจที่จะมาลงแข่งชิงดำด้วย ตอนนี้เราคัดอยู่ว่าใครที่มีเวลาที่จะมาสนุกสนานก่อนที่จะถ่ายทอดสดรอบชิงครับ <laughs>
นะครับมีการวางสีเอาไว้แล้วในตำแหน่งที่หนึ่งของแต่ละกลุ่มโดยเอาแปดคนแรกที่ทำคะแนนดีที่สุดนะครับของปีที่แล้ว เข้ามาเป็นสี่นะครับอยู่ที่ตำแหน่ง เอ หนึ่ง เราจะจับตำแหน่งไหนขึ้นมาสำหรับผู้ที่จะกรุณาให้เกียรติจับ ลูกบอลนะครับสำหรับตำแหน่งที่สี่ในแต่ละกลุ่มนะครับผมขอเรียนเชิญครับ กลุ่ม E นะครับ ไปจะเป็นอานนท์สนธิทิพย์นะครับหรือว่านนท์ พี เอส นะครับ กลุ่ม B ครับ บี สี่ บี สี่ กลุ่ม D ครับ ดี สี่ ครับ คนต่อไปครับ ณัฐวุฒิโฮมพิรมนะครับจ่าเอก บิ๊กเนวี่นะครับ กลุ่ม A ครับ ก่อนนี้เราจะรู้จักกันในนามบิ๊กบางบ่อ